ขอบพระคุณครับ ใส่มือเดี๋ยวใส่ถุงมือนิดนึงครับ น้องถุงมือนิดนึง หนูหยิบให้ เหมือนตรวจเหมือนตรวจของกลางเนาะ คดีเครือข่ายแม่มนใช่ไหมครับเป็นการพนันออนไลน์
นี้มูลค่า
มูลค่าอย่างเดียวห้าล้านฮะ
ประมาณห้าล้าน
ครับ
ใช้จริงนี่คือเอาไปถวายพระจริงๆเนี่ยเหรอ
เอาไปงานบุญจริงๆฮะอันนี้ธนาคาร
เราไม่ให้ แต่เอากลับมา
แล้วก็กลับมาเก็บ
เอากลับมาเก็บ
จะใช้แล้วก็เอามาแล้วก็มาเก็บ
เรานี่เป็นกระเป๋าอะไร
อันนี้เป็นให้เครื่องประดับ เวลาไปออกงานบุญออกงานสำคัญสำคัญ
กระเป๋า เป็นทอง
อุบะนี่ใช้ได้ไหมพี่เข็ม สร้อยอุบะข้างหน้า
พระอันนี้อันนี้ต้องให้เซียนพระมาดู
ใช่ครับ
ครับ
มีสมาคมอย่างน้อยต้องสองสามสมาคมช่วยกันดู
มูลค่าเท่าไหร่ ถ้าเป็นปปงจะมี
มีครับ มีผู้เชี่ยวชาญ
ตรงนี้ทางปปงจะมีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ
พระเครื่องมาดูอีกทีนะครับว่าเป็นราคาเท่าไหร่ มูลค่ารวมๆก็น่าจะหลายร้อยล้าน เป็น มาตรการทางทรัพย์สินนะครับตามที่รัฐบาลได้ เร่งรัดให้ปราบปราม การพนันออนไลน์หรืออาชญากรรมทางออนไลน์ วันนี้ก็กองคดีเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็ได้มีการยึดทรัพย์ จากความผิดมูลฐานเรื่องการพนัน ครับแล้วก็เรื่อง รวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ความผิดฐานฟอกเงิน คืออาชญากรรมใน ออนไลน์เนี่ยเราจะควบคุมโดยการยึดทรัพย์สิน ก็จะเป็นมาตรการที่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าจะได้ผู้กระทำความผิด จะไม่สามารถนำทรัพย์สินไปหมุนเวียนแล้วก็ไปก่อการกระทำความผิดได้อีกนะครับ วันนี้ก็เป็นการขยายผลจากคดีเดิม ซึ่งได้เคยมีการยึดทรัพย์สินแล้วประมาณห้าร้อยล้าน วันนี้ก็มี เพิ่มเติมมาอีกจำนวนหลายร้อยล้านนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางปปงนะครับขอบคุณสถาบัน อัญมณีด้วยที่มาช่วยตรวจสอบให้เราว่ายืนยันว่าเป็นเป็นของที่ของแท้นะครับของที่มีมูลค่า รวมทั้งเงินสดก็ประมาณสิบห้าล้าน ทอง ทองคำแท่งและทองรูปพรรณรวมๆประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ส่วนพระเครื่องเนี่ยน่าจะต้องมีให้ผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินราคา เพราะว่าพระเนี่ยก็ราคาถ้าเป็นพระที่ยอดนิยมเนี่ยก็มีมูลค่าสูง อย่างผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ย เป็นพิมพ์สมเด็จนางพญาถ้าเป็นของแท้น่าจะมูลค่าสูง พอสมควร ครับ มีพระสมเด็จด้วยนะครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราจะ รวมกับครั้งแรกแล้วก็มอบให้กับปปงในคราวเดียวกันนะครับแล้วก็คงจะมี การนำเสนอให้สื่อมวลชนได้ทราบครั้งในวันที่ส่งมอบให้ปปงครับนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาต
ขอประเด็น ดิไอคอนหน่อยค่ะท่านรักษาการ
เฮ้ยไอคอนเมื่อวาน
เพราะว่าวันนี้อยู่ทั้งปปงทั้ง dsi เลย
เมื่อวาน
ไม่ได้เตรียมตัวมา
เมื่อวานให้ข้อมูลไปแล้วดิไอคอนดิไอคอนตัวนี้ก็ รวบรวมหลักฐานแล้วก็เพื่อที่ไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับที่ได้นำเรียนไปแล้ว ว่า
จะแจ้งข้อกล่าวหาวันพรุ่งนี้ได้ไหมคะท่านรักษาการ
กำลังตรวจดูบันทึกการแจ้งข้อหาก่อนนะครับ ภายในสัปดาห์หน้า
คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไม่ไม่ไม่กำหนดมันไม่พรุ่งนี้ไม่ทันใช่ไหมครับ
คือถ้าทันก็ก็ไปพรุ่งนี้แต่ผมยังยังตอบยืนยันไม่ได้นะครับ ว่าสามารถไปได้ทันพรุ่งนี้ไหม ก็อาจจะทันก็ได้ถ้าเสร็จ ภายในวันนี้ ถ้าเตรียมพร้อมวันนี้แล้วก็นัดหมายทนายความได้ก็อาจจะไปพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ผมยังไม่ได้รับการยืนยันจากพนักงานสอบสวน ตรงเร็วๆนี้แหละครับเร็วๆ
แนวแนวแนวทางการ